รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ รายการที่พร้อมจะมอบสารธรรมล้ำค่าส่งตรงให้ทุกท่านถึงบ้านเช่นเคยนะคะ
โดยวันนี้ค่ะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสกรุงเทพมีสาระสำคัญที่จะมาชวนทุกท่านหาตนหาธรรมแต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ขอ เจริญสุขเจริญพร ท่านผู้ มีใจใฝ่ธรรมทุกๆท่าน ถือว่า เป็นผู้ที่มีศรัทธาเข้มแข็งนะ ก็ ขอให้ตั้งใจฟัง แล้วก็ ฟังแล้วก็ จดจำไว้ด้วย ในเบื้องต้นก็ขอบอกว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ใครเทศก็ดีทั้งนั้นแหละ แต่ว่า จะได้ดีมากดีน้อยก็อยู่ที่ผู้ฟัง ผู้เทศไม่รับผิดชอบ ในยุคพุทธกาลเนี่ย โยมเคยสงสัยไหมว่า ทำไม คนฟังธรรม พระพุทธเจ้าเทศจบปั๊บบรรลุธรรมเลย เคยสงสัยไหม แล้วก็ตอนนี้หายสงสัยแล้วยัง ก็นะ ก็ไม่ต้องว่าต่อแล้วนะ คือ เอาย่อก็แล้วกันนะว่าคนที่เกิดร่วมยุคร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้านะ ท่านมีบุญวาสนาที่สั่งสมมา หลายภพหลายชาติหลายกับหลายกัน พระพุทธเจ้าเองนั้น ก็บอก ตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆ รำพึงรำพันแต่แล้วก็มาบอกพระ ว่าอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิบิสัง กหการังคเวสันโต ใครจำได้ก็ว่าต่อแล้วกัน <laughs> ก็แปลว่า เรา ท่องเที่ยวไป สู่ภพน้อยภพใหญ่นี่ นานนับไม่ถ้วน แสวงหาเจ้า ว่า เจ้าผู้นั้นคือใครที่มาทำให้เราต้องท่องเที่ยวไป ก็ไม่พบก็เลยต้องท่องไปในหลายกับหลายกัน พอ พบ พระองค์ก็บอกว่าเราพบเจ้าแล้ว เราชนะท่านได้แล้วต่อไปท่านจะชนะเราไม่ได้อีก ที่สำคัญก็คือพระองค์ก็ไปพบ ตัว ที่ เขาเรียกกัน ว่า ignorance ความโง่ความไม่รู้ อวิชชา ตัวอวิชชา ทรงหามาแม้แต่ประชาติสุดท้ายเนี่ย ต้องออกทำงานวิจัยค้นคว้าหาความรู้นี้ เพื่อ กำจัด ปัญหาตัวหนึ่งที่ทรงเห็นว่า มันยุ่งยากมากคือคนเราต้องเกิดต้องแก่ต้องตาย แก่เจ็บป่วยตาย เกิดมันห้ามไม่ได้ เพราะเป็นผลของอดีตให้เรามาเกิด แต่เกิดแล้วเราไม่อยากแก่จะทำยังไง ไม่อยากเจ็บป่วยจะทำยังไงโควิดก็ไม่ไปไหนสักทีนะ พระพุทธเจ้านั้น ท่องเที่ยวอยู่อย่างนั้นนานแล้วก็มาทำหน้าที่อยู่ ค้นคว้าหาความรู้ การจะได้ สิ่งที่พระองค์ต้องการ หาคำตอบแล้วก็ ทำให้ได้ก็คือ ความทุกข์มันคืออะไร ต้องหาคำตอบ6 ปีนะ ต้องการตอบโจทย์วิจัยข้อเดียวเท่านั้นแหละ ที่เคยตั้งไว้ว่า what is suffering นะ อะไรคือความทุกข์นะ ถามใครตอบไม่ได้ พระองค์ต้องออกค้นคว้าหา6 ปีต้องการคำตอบนี้ว่าอะไรคือความทุกข์ ก็ต้องไปนอนกลางดินกินกลางทรายลำบากนะครับ ไม่มีห้องแอร์อย่างนี้เลยสมัยนั้น แต่พระองค์ก็เป็นนักสู้เสียสละยิ่งใหญ่นะ ทั้งที่ใครๆก็โหราจารย์ขนาดไหนก็ยังบอกว่าเนี่ยถ้าอยู่ครองฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าออกผนวดก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลก หมอทำนายทายทักบอกว่า เหนือกว่าเป็นนายกเป็นไหนๆเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ แต่พระองค์ก็สละ แล้วไปสมัยนั้นก็ไม่มีข้าราชบริพารไม่มี กองเชียร์ ต่อมาเนี่ย ออกไปสักพักแล้วนี่ หลวงพ่อโกณฑัญญะวัปปะปฏิยะมหานามะอัสสชิก็เลยตามไปเป็น คณะ ทำงานจนกระทั่งว่ายอมสละเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยตายเป็นตายไม่ได้ไม่ลุกนั่งตรงนี้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะ แต่ อาตมาก็จำมา ได้นะกามังตะโจนะหารุจะอธิจะอมุสิสตุอวสุสตุเมสริเรสบันตังมังสโลหิตัง ถึงมาดแม้นว่าเนื้อและเลือดในร่างกายของข้าพเจ้านี้จะเหือดแห้งไปหมดเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามที ถ้าไม่พบทางแห่งความพ้นทุกข์เราจะไม่ลุกจากที่นี้ โยมก็เอาด้วยนั่งตรงนี้ไม่เลิกเลย ไม่บรรลุไม่เลิก ปรากฏว่าพระองค์ก็ได้ตรงนั้น สิ่งที่ทำให้พระองค์ได้คืออะไรหนึ่งสัจจะสองอธิษฐาน และก็สามอานาปานสติ ที่ทรงทำให้พระทัยสงบหรือจิตสงบเพราะอานาปานสติ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย พอได้ ใช้ตัวนั้นก็ได้เห็นธรรมไปเรื่อยๆได้ทีแรกก็ปุเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยได้ตรงนี้ตัวที่ว่า อเนกชาติสังสารังในระลึก ชาติหนหลังได้ ไกลลิบเลย ก็ยังไม่ใช่ตรัสรู้นะ ต่อมาก็ได้ จุตูปปาตญาณหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทิพจักษุญาณ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์อื่นก็เหมือนพระองค์แหละแต่ถามว่าทำไมถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดทั้งเขาทั้งเราก็เหมือนกันเพราะกรรม สร้างกรรมมา กรรมเยอะแยะเลยไม่รู้อะไรอะไรนับไม่ถ้วน ก็ได้ไปอ่านหนังสือของอาจารย์ไพศาลแสนชัยคนลำพูนนะ ป่าซางลำพูนนะเขา บอกว่าเขานั่งแล้วก็นิมิตเห็น ปรากฏว่าอาตมาภาพเองก็เคยเกิดมาเมื่อประมาณพ.ศ. 1200-300 มาแล้ว เป็นคณะที่ช่วยกันสร้างพระธาตุนครศรีธรรมราช สมัยไกลโพ้น และหลังจากนั้นตายไปแล้วไม่รู้ไปเวียนตายเวียนเกิดอยู่กี่รอบ จนกระทั่งมันได้มาเกิดอย่างนี้ และสมัยนั้นนะชื่อนายรอม รอมสะกดด้วย ROM รอม อาตมาเริ่มเชื่อนิดหนึ่งพออ่านเพราะว่าไม่เห็นนามสกุล เพราะร.6ยังไม่อุบัติขึ้นยังไม่เกิด ก็ ดู เพื่อนเหล่านั้นก็มาเกิดอยู่ในปัจจุบันก็เยอะ หลายท่าน แม้แต่เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุปัจจุบันก็เคยเป็นคณะสร้างพระธาตุ แล้วก็บางคนก็ไปเกิดเป็นมุสลิมอยู่ก็มี โน่นไปเป็น เจ้าของธุรกิจน้ำมันอยู่บังกลาเทศ ก็มีไปเกิดที่มาเลเซียก็มี ที่น่าสมเพชเวทนากว่านั้นก็ไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวอยู่ก็มีในปัจจุบันนะ นึกว่าจะไปเยี่ยมสักทีเมื่อ อาจารย์บอกว่าอยู่แถวเมืองนนท์เนี่ย ทีแรกอยากจะไปเยี่ยมพอคิดไปขึ้นมาไม่มันหมามันไม่รู้จักเราเลยเว้ย <laughs> เกิดหมาพันดุขึ้นมามัน <laughs> วิ่งใส่สักทีจะทำอย่างไรก็เลยเออกรรมใครกรรมมันก็แล้วกันนะ ก็เลย นั่นนะพระองค์เห็นอย่างนั้นโอ้สังเวชสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ก็ยังไม่ใช่ตรัสรู้นะ เพียงแค่ว่าได้ญาณนั้นนุ่น ไปถึงได้อาสวัคยญาณ พอได้อาสวัคยญาณนั้น คือ ญาณเป็นเครื่องมือกำจัดอาสวะ อาสวะนั้น ก็สิ่งที่ทำ จิตของเราให้เศร้าหมองเหมือนกับสีเหมือนน้ำใสสะอาดอยู่ในแก้ว แล้วก็มันมีสีสี่สีที่ใส่ลงไป เขียวบ้างแดงบ้างเหลืองบ้างดำบ้างใส่ไป ออกไปมาผลสุดท้ายตอบว่าสีอะไรไม่ได้แต่ตอบได้อย่างเดียวว่ามันขุ่น น้ำมันขุ่น เพราะฉะนั้นจิตขุ่นเพราะอาสวะทั้งสี่เนี่ย อาสวะสี่นั่นคืออะไรกามาสวะ จิตเศร้าหมองเพราะกาม ความยินดีความพอใจความใคร่ความ ติดอกติดใจอะไรต่างๆนะ ทำให้จิตเศร้าหมอง ในธรรมจักรนั้นบอกว่าจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ นั่น ปัญญาห้าชั้น จักขุงอุทปาธินั่นคือเกิดธรรมจักสุเกิดเห็นธรรมแล้ว ธรรมเกิดขึ้นแล้ว ญาณังเกิดญาณก็คือตัวปัญญานั่นแหละอย่างรู้ลึกกว่า รู้กว้างไปเรียกว่ารู้ด้วยญาณ ประการที่สามก็คือปัญญาอุทปาธิตัวปัญญาเกิดขึ้นปัญญานี้ รู้กว้างไกล แล้วก็ วิชาอุทปาธิวิชานี่คือรู้ทะลุทะลวง เหมือนกับเราส่องไฟฉายหรือส่อง ไฟสปอตไลท์ลงไปหรือว่าเหมือนกับไฟหน้ารถนะ พอเปิดสวิตช์ปั๊บมันสว่างจ้าข้างหน้านะ เห็นทะลุทะลวง และตัวสุดท้ายคืออะไร อาโลโกอุทปาธิ อาโลโกเนี่ยก็เป็นตัวปัญญานะ รู้ทั่วสากลจักรวาล ทั่ว ทุกสุริยะจักรวาลในกาแล็กซี่ เรามารู้ทางวิทยาศาสตร์ว่าในสุริยะในจักรวาลนี้มันมีดวงอาทิตย์หลายดวง ที่เราอาศัยอยู่ในดวงอาทิตย์ดวงเดียวเนี่ย ถ้าเกิดดวงอาทิตย์สองดวง มันจะไปอยู่ไหนกันไม่รู้ เพราะฉะนั้นเรื่อง UFO เรื่องอะไรในฝรั่งยังมึนงงอยู่แต่พระพุทธเจ้ารู้แล้วว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่ ในอุตรกุรุทวีปมีอยู่ คนเหล่านั้นเขาเจริญกว่าเรา เขาไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่อง คดีแพ่งคดีอาญากันอยู่ เพราะ คนที่อุตรกุรุทวีปพระพุทธองค์ยืนยันว่าเขารักษาศีลห้ากันหมด เพราะฉะนั้นโลกนั้นเป็นโลกแห่งศิวิไลโลกแห่งความสุข ก็เราลองนึกดูว่าถ้าคนมันไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนชีวิตกันเนี่ยไว้ใจกันสบายเลย เคารพในสิทธิการมีชีวิตอยู่ของกันและกันเนี่ย ไม่ลักไม่ขโมยไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันมา โอ้ยทรัพย์สินโลกนี้มันยังมีให้ใช้อีกเยอะเลย ไม่ประพฤติผิดในกามไม่เที่ยว ล่วงล้ำก้ำเกินสามีภรรยาของคนอื่นกันมันก็อยู่สบายเนี่ยไว้ใจกันได้จะ สามีภรรยาจะไปไหน ภรรยาไปต่างจังหวัดฝากสามีไว้กับใครก็ได้ ภรรยาไปต่างจังหวัดฝาก สามีไปต่างจังหวัดฝากภรรยาไว้กับใครก็ได้มันไม่ล่วงล้ำก้ำเกินกันนะ ไม่พูดเท็จกัน เดี๋ยวนี้เรื่องพูดเท็จเป็นเรื่องใหญ่เรื่องระดับโลก พูดว่าไปแล้วก็ยังไม่เชื่อกันในที่สุดต้องทำ อะไรลง สัตยาบันทำสนธิสัญญาทำ MOU กันอะไรสารพัดเนี่ย ถ้าพูดกันมีสัจจะกันแล้วมันไม่ยากหรอก สบายเลย และข้อสุดท้ายคือในอุตรกุรุทวีปนี่ ก็ไม่มียาบ้าไม่มียาเมาไม่มีสุราไม่มีเมรัย ก็คนก็อยู่สบายนะ เพราะโลกนั้นเป็นโลกแห่งสันติภาพ ทีนี้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะ คนฟังตอนนั้น เขาก็ หนึ่งเขามีบุญวาสนาบารมีมาสร้างสมกันมา ได้มาพบพระพุทธเจ้า แล้วคนอินเดียในสมัย นั้นเป็นชมพูทวีปนะ เขามีอุดมการณ์กันว่า ขอให้ได้พบพระพุทธเจ้าสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่เขาเกิดมาเนี่ย พอได้พบนี่ปลื้มใจ แล้วก็ฟังธรรมะทั้งคืนนี่เขาไม่เบื่อนะ พระพุทธเจ้าเทศทั้งคืนเขาก็ฟังได้ มีท่านหนึ่งที่ฉันชื่อจูเลกสาดกที่จริงไม่ใช่ชื่อหรอกท่านพราหมณ์ชื่ออะไรไม่รู้เลย แต่ว่า จูเลกสาดกนะแปลว่ามีผ้าขาวม้าผืนเดียว ผ้าขาวม้าคลุมไหล่ คล้ายๆกับผ้าชอลนะผ้าชอลที่เขาคลุมไหล่หรือพันคอนะ ก็แกมีผืนเดียวนั่นนะสองคนสามีภรรยาก็มีผืนเดียวกลางคืนสามีไปฟังเทศ ฟังตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง แต่ฟังแล้วแกเกิดศรัทธาเลื่อมใสมากจะทำอย่างไรดีอยากจะถวายอะไรสักอย่างพระพุทธเจ้ามันหาไม่ได้นึกไปนึกมาก็นึกถึงผ้าผืนนี้แหละ อยากจะถวายอยากจะถวายอยากจะถวาย แต่ถ้าถวาย แล้วพรุ่งนี้ภรรยาจะมาฟังเทศน์จะเอาอะไรคลุมไหล่มาล่ะ ไม่มี คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาจนกระทั่งว่าสว่างเลยพระพุทธเจ้าก็เทศเห็นคนยังนั่งพร้อม นะคน บอกว่า ตายเป็นตายขอฟังพระพุทธเจ้าเนี่ย คนที่บรรลุก็เยอะแล้วนะ ก็นั่งต่อไปในที่สุดพอสว่างแกจะกลับบ้าน แกตะโกนว่าชิตังเมชิตังเมว่า แกชนะแล้ว ชนะอะไรล่ะแกเอาผ้าผืนนั้นแล้วไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็เดินตัวเปล่าตะโกนชิตังเมชิตังเม พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่เช้าพอดีเลยได้ยินเสียงนั้นอะไรวะ เราเป็น พระเจ้าแผ่นดินใครมันประกาศชิตังเมชิตังเมชนะเราได้ไง ก็ส่งคนไปถาม ได้ความว่าเขาชนะใจตัวเองที่มัน มัจเฉรจิตคือจิตตนีนะ อยากจะถวายแต่ไม่ถวายอยากจะถวายแต่ไม่ถวายนะ พอรุ่งเช้าขึ้นมาแกชนะแล้วก็เป็นทานจิตเกิดขึ้น ก็มีของอย่างเดียวเท่านั้นที่ถวาย อย่างอื่นไม่มีอีกแล้ว ยอมเสียสละถ้ากลับไปถึงบ้านเมียด่าก็ยอมให้ด่าแล้ว <laughs> ในที่สุดแกก็ชนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลทราบเรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดโอ้ เรียกว่าสั่งข้าราชบริพารให้ไปรื้อคลังผ้ามามอบให้ท่านพราหมณ์นี้เลย ในคัมภีร์นั้นท่านได้ชื่อว่าจุเลกสาดกจุเลกสาดกแปลว่ามีผ้าขาวม้าผืนเดียวนะ แต่แกได้บรรลุธรรมนะ เพราะว่าด้วยจิตที่เลื่อมใสแรงกล้าและถวายนั้นนะ จะเกิดผลทันตาเลยผ้านี่ พระเจ้าปเสนทิโกศลให้ข้าราชบริพารเอามาให้จนกระทั่งว่า ต้องไปถวายพระแล้วไปแจกเพื่อนบ้านด้วย งั้นก็ใช้ไม่หมด ทีนี้ คนฟังพระพุทธเจ้าเทศ เพราะความปรารถนาแรงกล้ามาเดิม ก็ได้ฟังแล้วก็เลยได้ บรรลุธรรมเห็นธรรมง่ายจิตเลื่อมใสใจศรัทธาที่เปี่ยมอยู่แล้วเนี่ยทำให้ได้ผล ทีนี้มีสิ่งหนึ่ง ที่ว่ามานะก็คือเรื่องหาตนหาธรรมเนี่ย ก็เป็นหนึ่งใน 84,000 ที่พระพุทธเจ้าสอน มีเยอะแต่ว่าหนึ่งใน 84,000 ก็แล้วกัน ถามว่าตนคืออะไร จริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่างคำว่าตนในพระพุทธเจ้าสอนตั้งแต่ธรรมะกันที่สองเลยนะ กันที่สองคืออะไรอนัตตลักขณสูตร สอนว่า ไม่มีตัวตน อนัตตา อันนี้เป็นสอนแบบปฏิวัติสังคมเลยนะ เพราะก่อนจากนั้นหรือแม้เดี๋ยวนี้ คนอินเดีย เขายังเชื่อว่ามีตัวตนอยู่ แต่ตัวตนของเขานั้นอันดับแรกก็คือตัวอัตตาแต่เขาภาษาใช้ภาษา ฮินดีภาษาสันสกฤตก็เรียกอัตมัน ถ้า ได้ที่เกิดแล้วจะไม่รู้แหละไปเกิดเป็นคนเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างหมากาไก่ ไปอยู่ในที่นั้นนะเขาเรียกว่าชีวัตมัน ชีวัตมัน ชีวะอะไรตัวชีวะนะให้มีชีวิต จากชีวัตมันแล้ว ถ้าบุคคลผู้นั้นสัตว์ผู้นั้น ทำตัวดีประพฤติในบุญกุศล ให้ชีวิตเรียบร้อยดีงามอยู่ในศีลในธรรม ก็จะทำให้อาตมันนั้นเป็น ปรมาตมัน คืออาตมันที่บริสุทธิ์ ปรมะนะเยี่ยมยอด
พรุ่งนี้เช้าพระเดชพระคุณท่านยังคงมีสาระธรรมที่น่าสนใจมาให้ได้รับชมกันต่อเพราะตอนนี้เรามีสิ่งดีๆจากน้องเป็นหนึ่งรออยู่ค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำข้อคิดดีๆจากคุณสราวุธเฮงสวัสดิ์หรือเจ้าของนามปากกา นิ้วกลม มาฝากให้ทุกท่านได้พิจารณากันสักนิดค่ะว่า ชีวิตจะเบาขึ้น เพราะเราเลิกแบกสิ่งหนึ่งที่มีน้ำหนักมาก แต่ไม่จำเป็นต้องแบก นั่นคือความคาดหวัง จำนวนความฝันที่สำเร็จ อาจไม่สำคัญเท่าความเข้มข้นที่ได้ซึมซับ ชีวิตไม่ได้มอบทุกสิ่งตามที่คาดหวัง แต่ชีวิตก็มอบสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังให้เสมอ เรามีความทุกข์จากสิ่งที่หวัง และมีความสุขจากสิ่งที่ไม่เคยคาดหวัง ทุกข์แปรผันตามสิ่งที่ต้องยอมรับ สุขแปรผันตามสิ่งที่ยอมรับได้ ความสุขคือการยอมรับว่าชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์ บางความทุกข์เราแก้ไขด้วยตัวเราเองได้ บางความทุกข์ก็เกินกำลังตัวเอง เพราะมันขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วย ทุกวันคือการสะสมของขวัญ เช่นกัน ทุกวันคือการสะสมยาพิษ แต่ละวันจะมีช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่เวลาเดิมเสมอไป แต่มีอยู่ทุกวัน และความสวยงามนั้นอาจไม่ได้อยู่บนฟ้า หากคุณผู้ชมท่านใดมีสิ่งดีๆที่อยากจะร่วมแบ่งปันกับทางรายการ สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ โดยส่งมายังรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address yokwa7@gmail.com ค่ะ
เราสองคนอยากให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกช่วงของรายการ อย่าลืมสื่อสารสิ่งที่ท่านสนใจเข้ามาให้เราทราบบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาของการอำลา เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ